สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับฟุกในช่อง SiiWARU กันอีกแล้วช่วงนี้เจอกันบ่อยกับคอนเทนต์ที่แบบ react react อะไร Treasure ถามว่าเยอะไปไหม react Treasure เยอะมากช่วงนี้ทุกคนน่าจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมช่องฟุกเดี๋ยวนี้ลง Treasure เยอะมากเพราะว่า คลั่งรัก ก็คือแค่นั้นคำเดียวไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแต่ว่าคือเสียดายมากรู้สึกเสียดายมากคืออ๋อต้องบอกก่อนสิว่าวันนี้โอ้ยแต่ว่าทุกคนก็น่าจะรู้จากปกคลิปแล้วว่าวันนี้ฟุกจะมา react เป็น My Treasure Dance Practice นั่นเองเพราะว่าเขาเพิ่งลงเมื่อคืนนี้ เออก็คือวันที่สิบเก้านั่นเอง ของเกาหลีแล้วคือเสียดายมากเพราะว่า ไม่ได้มา react ไอ้นี่อะ stage ดอกไม้ของไอ้นี่ใช่ปะอินกิไกโอใช่ปะคือที่มันมีทั้ง face cam มี fancam สิบสองคนคือตอนเนี้ย ยังไม่ได้ดู face cam นะเพราะว่าอยากดูแบบดูแค่ fancam เฉยๆดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกสิบสองคนอ่ะคือบางคนก็ดูวนรู้สึกอันนี้ขอยอมรับในคลิปนี้เลยว่าโดนโดยองตกจากเวทีดอกไม้ stage ดอกไม้คือแบบไปดู fancam แบบดูของโดยองหลายรอบมากตอนแรกเราก็คิดว่าเออเราคงน่าจะวนดูจองอูแจยอกอะไรเงี้ยเยอะกว่าสรุปแล้วคือโดยองดูโดยองเยอะมากกับจีฮุนเพราะว่าจีฮุนเรารู้สึกว่า hook แรกของจีฮุนเนี่ยมันดีมากเดี๋ยวเราจะมาเมาส์กันในคลิปนี้ด้วยดีกว่านะครับทุกคนถ้าใครเพิ่งจะมาเจอหน้ากันแบบนี้นะอย่าลืมกด subscribe ให้ฟุกด้วยกดกระดิ่งกันไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้เดี๋ยวเราเมาส์มอยกันไปเรื่อยๆดีกว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบมาแบบสั้นๆอะไรอย่างงี้นะจ๊ะทุกคนสามารถคอมเมนต์เมาส์มอยคุยกันได้นะครับมาเมาส์กันได้เลยคือตอนนี้เหมือนโดนหลายคนตกเพิ่มมากขึ้นมากๆแล้วอะไปดูกันเลยดีกว่าอันนี้ อยากแกะท่าเต้นเพลงนี้เหมือนกันแต่ขี้เกียจ โอ้ยตอนนี้ซอกน่ารักจังเลยอ่ะ แกหุ่นดีมากเลยพอใส่ชุดแบบนี้อ่ะแม่ โอ้ยน่ารักน่ารัก โยชิใส่เสื้อแบบนี้น่ารักมากแม่ พอทุกคนไม่แต่งหน้าไม่เซ็ตผมนะคือดีมากแม่ แกตายมาก แล้วทำไมแจวต้องมาตกไฟตรงนี้อ่ะ เฮ้ย อาซาฮีตัวเล็กมาก ใส่ชุดแบบนี้ร่างบางมากแม่ เฮ้ยอาซาฮีตัวเล็กมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะจะขอดูแบบลายเต้นซะหน่อย เพราะว่าแฟนแคมสิบสองคนน่ะลายเต้นดูแบบดูยากมากไม่ค่อยเหมือนกัน เฮ้ยอาซาฮีตัวเล็กจังเลยอ่ะ น่ารักเนาะพอแต่งตัวแบบนี้ก็น่ารักนะหล่อน เฮ้ยพอใส่เสื้อยืดทุกคนร่างบางมาก แต่ซาฮีเล็กสุด ฟุกอะชอบท่านี้มาก ชอบมาก เลยอยากเต้นเพราะเพลงนี้ท่าน่ารัก ดูดิ เฮ้ยแต่ว่า เออมันด้วยความที่เขาเป็น dance practice ด้วยแหละเออก็เลยแบบว่า ทำให้เห็นลายเต้นชัดนิดนึงเวลาซ้อมอะไรเงี้ย stage ก็ด้วยเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างงี้ด้วย โอ้ตายห่า โอ๊ย อยู่ดีๆก็คิดนะ เราว่าลุคเนี้ยเรา เราเรียกว่าลุคผัวแล้วกัน เนาะ มึงแต่งแค่เนี้ยไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ อุ้ยน่ารักมากเลยอะ <laughs> พี่สาวก็น่ารัก แต่งแค่นี้มันเป็นลุคผัวได้คือเอาจริงๆเสื้อผ้ามันอยู่ที่ไม้แขวนจริงๆจบเนาะข้อคิดวันนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนแล้วกันนะแต่งแค่นี้ยังดูผัวขนาดนี้เลยอะอันเนี้ยตกใจซาฮีมากร่างเล็กสุดเลย คือทุกคนอะเรารู้สึกว่าเออคือเสื้อผ้ามันมีส่วนใช้เวลา on stage อะไรเงี้ยเขาก็จะใส่ให้มันดูเป็น เออมีการใส่เสื้อคลุมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ด้วยสีเสื้อผ้าแต่พอใส่เสื้อยืดทุกคนดูร่างบางมากแต่อาซาฮีอะคือบางสุดเลยอะคืองงจริงไม่เคยคิดว่าน้องร่างบางขนาดนี้มาก่อนเลยอะเออเวลาดู tmap ดูอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้สึกว่าน้องตัวเล็กขนาดนี้ทำไมอะ ทำไม ทุกคนช่วยหาคำตอบหน่อยตอนนี้สมองคิดไม่ทันแต่คือหล่อมากอันนี้คือเราต้องนิยามลุคนี้ว่าเป็นลุคผัวเพราะคือแบบหน้าไม่แต่งผมไม่เซ็ตแต่งตัวแบบสบายๆเฮ้ยแกแค่นี้เท่านั้นน่ะมันได้ขนาดนี้เลยเหรอก็ได้แหละเนาะทุกคนแต่คือเพลงเนี้ยท่าน่ารักมากแล้วเรารู้สึกว่ามัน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  มันสดใสมันเหมาะกับเขาไม่รู้เราไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะชอบแบบไหนแต่ว่าเราชอบแนวนี้แหละเออมันฟังได้เรื่อยๆเพลินมากตอนนี้ก็รู้สึกติดเหมือนกันนะนั่ง stream ไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะครับทุกคนคลิปนี้ก็โอเคมันเห็นลายเต้นชัดเพราะว่าจากที่ไปดู stage ดอกไม้ใช่ปะสิบสองคนอ่ะดูแบบเรียง fancam สิบสอง สิบสอง สิบสองคลิปอ่ะคือลายเต้นแต่ละคนมันจะแบบดูยากอ่ะและเราเราคิดว่าน่าจะแบบมีความตื่นเต้นด้วยเนาะ on stage การถ่ายทำอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยเรื่องเสื้อผ้าด้วยต่างๆนานาอะไรแบบนี้เออมันก็มีหลายเรื่องเวลาปกติแหละเวลาซ้อมอ่ะมันจะทำได้ดีกว่าโชว์จริงอยู่แล้วอ่ะเวลาโชว์จริงมันจะมีเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยมันจะลดลงอยู่แล้วอ่ะเอออันนี้ก็เข้าใจไว้ไปเมาส์ต่อในคอมเมนต์ถ้ามีเรื่องอะไรอยากเมาส์อะไรก็เมาส์ต่อกันในคอมเมนต์ได้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนอย่าลืมกด subscribe ให้ฟุกด้วยกดกระดิ่งกันไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้าช่วงนี้คลั่งรักมากเลยไม่ไหวแล้วอ่ะเหมือนจะโดนตกเพิ่มด้วยต้องมาเก็บการ์ดอีกหรอ